เอาตัวนี้ไปปาด ตายละหักคอหักข้างละ
สวัสดีค่ะ มื้อนี้สาวรัตน์บ้านนาสิพามาเบิ่งแม่เฒ่าเลาแกง แกงสายบัวแม่นบ่ค่ะคุณยาย
แกงสายบัว
แกงสายบัวสูตรคุณยาย สูตรดั้งเดิม ให้คุณยายเลาแกงเนาะค่ะพี่น้อง คุณยายเลาแกงให้เบิ่งจั่งสิแซ่บ คุณยายเลาปอกสายบัวได้แล้ว สายบัวคุณยาย บ่เอาหลายแม่นบ่แม่ อันนี้จักเส้น สองสามเส้นหนึ่งเนาะ
สามเส้นแล้ว
สามเส้นคุณยายว่า สามเส้นก็พอแล้ว โอ้ย คนน้อยคือไอแฮงแท้เนาะ น้องอันดา
ปาดเอาสิจั่งบ่เป็นเรื่องเป็นไง
สายบัวมื้อเช้าอัน ป้าเพิ่นนั่นไปเก็บมาเนาะ เพิ่นก็เลยแวะเอามาให้ เลยสิแกง แกงใส่ปลาเข็ง ปลาเข็งน้อย เฮาไปหาปลาข่อนมาพี่น้อง ปลาข่อนเอามาเฮ็ดกับข้าวเนาะ นี่ก็เก็บมาคือกันค่ะ สายบัวนี่ เพิ่นเก็บมาเนาะ บ่ได้ไปเก็บเองดอก เพื่อนบ้าน เพื่อนบ้านเพิ่นให้มา ลางเทื่อก็อันให้ปลาเพิ่นไปคือกันค่ะพี่น้อง แลกกัน มาค่ะ เดี๋ยวมาเบิ่ง
มีอันหนึ่ง ผู้หนึ่งมีอันหนึ่ง
เออ เดี๋ยวบ้านเฮาเนาะ มีหยังก็แบ่งปัน
เปลี่ยนกันไป
แบ่งปันกันไป มาค่ะ เดี๋ยวมาเบิ่งคุณยายเลาแกงเนาะค่ะ อันนี้ปลาหมอที่เฮาไปหามาเนาะพี่น้อง
ก็แม่ไปหาปลาหมอมาน่ะ
ใช่ค่ะ แม่ไปหาปลาหมอมา แม่สิแกงค่ะ
เอ้ย
แกงใส่สายบัวกิน อันดากินไหมคะ
ไม่กิน
โอ้ย บ่กินเพิ่นนะ <laughs> นี่ค่ะพี่น้อง ปลาเข็งตัวงามๆ เฮาแกงใส่สายบัวค่ะ เอาแล้วใส่เครื่องค่ะพี่น้อง สูตรบ้านๆ ใส่หยังแน่คะคุณยายนี่
ใส่น้ำปลาแดก
น้ำปลาร้า ใส่ปลาแดกขวดเนาะพี่น้อง น้ำปลาร้าขวด
ขวดไม่กินได้
พอบ่ โอ้ พอแล้วค่ะ น้ำมะขามเปียก
บานสิใส่บัวเลย
ใส่สายบัวค่ะพี่น้อง
สายบัวเด้อพี่น้อง
อ๋อ ใส่ลงคุณยาย
หม้อร้อนหม้อฟดสายบัวจั่งบ่แหล
แม่นอยู่ ใส่ตอนมันเดือดสายบัวมันจั่งสิบ่ดำมันจั่งสิน่ากิน
แม่น
บ่เปลี่ยนสีละ สีน่ากินเลย เปลี่ยนสีไวเนาะแป๊บเดียว
โอ้ยมันร้อนเนาะ
เออ น้ำเดือดปิดฝาค่ะพี่น้อง คุณยายเราลองซิมเบิ่งก่อนพี่น้อง เพื่อน่ะมันสิได้เติมได้ เปรี้ยวหรือเปล่า อันนี้ใส่น้ำบักขามสำเร็จรูป น้ำบักขามขวดเนาะพี่น้อง บ่ได้ใส่แบบว่าเป็นบักขามเปียกรึว่า
ส้มอยู่ ส้มอยู่ส้มอยู่
ใบบักขามส้มอยู่แม่นบ่แม่
แม่
โอเคส้มแล้วคุณยายว่า
เอาใส่ปลาเด้อบัด
รอ
ใส่ปลาใส่เลย
ใส่ปลาเลยบ่
ปลาก็จะว่าสิใส่แล้วเด้
ใส่เลยคุณยายเราใส่ปลาค่ะพี่น้อง สูตรคุณยายค่ะมื้อนี้ให้คุณยายเฮ็ดกับข้าวเนาะค่ะ ครัวเราก็สิ บ่ทันเรียบร้อยเนาะค่ะพี่น้องก็สิรกๆแหน่จักหน่อย ย้ายหลังบ้านก็บ่ทันได้ย้าย เดี๋ยวว่าสิไปเฮ็ดครัวหลังบ้านค่ะพี่น้องถมขี้ดินไว้แต่ว่าหั้นบ่ทันได้เรียบร้อยเข้าที่ ก็เฮ็ดหน้าบ้านไปก่อนอันนี้หน้าบ้านค่ะ เฮ็ดแล้วก็ยกขึ้นกินเลย เครื่องหอมเราก็สิมีส่ำนี้ค่ะพี่น้อง ต้นหอมแล้วก็ ใบแมงลัก
โอ้ย
ว้าวโอ้พุงเข้าหน้า กล้องเลยพี่น้องเอ้ย
ปรุงเคียงแล้วพี่น้อง
ปรุงเครื่องโอ้เดือดคักๆหอมห่วยๆค่ะ
อีตูบ้านเฮานี่แหละ ต้นหอม
ตู หอม หอมผักอีตู่
ชวนกินแล้วไปกินไปกิน
ผักอีตู่คือหอมดีแท้ หอมแบบ หิวข้าว
<laughs>
<laughs> หอมแบบหิวข้าว นึกถึงสมัยก่อนต้มปลานะ ต้มปลาไปนอนนั่น แต่กี้ดำนานะไปนอนอยู่นานี่ได้ปลามาไปหาไต่ปลามาบัดนี้โอ้ยต้มใส่ใบผักอีตู่หอมห่วยๆอยู่ค่ำมาแลงมา
โอ้คือหอมแต่พี่น้อง ใส่ชูรสเฮา
นั่นค่ะชูรส
โอ้ยมันใส่ชูรสแซ่บๆเลย
บ่ทันได้ใส่ก็แซ่บแล้วคุณยายว่า
แม่ซิมเบิ่งแซ่บจ้ะ ถามว่าใส่ผงชูรสไปบ่ว่าซั่น
ขนาดบ่ได้ใส่ผงชูรสก็แซ่บแล้วพี่น้อง
แซ่บแล้ว ใส่ชูรส
ใส่ผงนัวด้วยหวานพี่น้องขนาดบ่ใส่ก็นัวแล้วคุณยายว่า
ผงนัว
อันนี้เพิ่มนัวนัวเข้าไปอีก ฮะเอาน้องอันดาฮ้องพี่น้อง อยากเอาแหมๆพะนะหมอก็ตื่นก็เลยสิอ่อนๆแหน่จักหน่อย
หลานสาวข้อยจ่มดีดีเด้ผู้น้อย
<laughs> มาให้หนูแหน
กวน่
<laughs> มาก่อนเอาแหม่มๆมาให้หนูแหน่
ได้แล้ว
ว้าวหอมมากเลยค่ะ
ได้เลย กินกับข้าวก็
ปลาพี่น้อง
ส่ำนี้พอดีละ
แกงสายบัวแต่ว่ากับปลามันปลาเฮาบักอย่างหลายเลย
แล้วมันจั่งนัว
พู้นน่ะโอ้เป็นตาแซ่บคัก
นี่ค่ะปลาเขาจับมาเมื่อวาน
ปลาข่อน ปลาข่อนของเฮานี่ค่ะพี่น้อง
หอมคักอยากกินข้าวแล้วเด้อพี่น้องเอ้ยบาดนี้ไปกินแกง ควร
โอ้ใส่ปลาขอใหญ่มีปลาขอใหญ่นำดีปลาขอนก็ได้ปลาคออยู่พี่น้อง
ไล่คู่กันจนว่า
น้ำเทใส่เลยค่ะคุณยาย
สดร้อนๆนี่วะ
หูตาสว่าง
โดนๆจั่งได้กินเทื่อหนึ่งแกงบัว
เรียบร้อยค่ะพี่น้องนี่แกงสายบัวเฮา ใส่ปลา ปลาขอนเฮาไปจับมาเฮาก็มาเฮ็ดกินพี่น้อง มาค่ะพี่น้องกินข้าวนำกันมัน
กินข้าวแลงนำกันเด้อพี่น้อง
หอมๆ มาค่ะพี่น้องมากินข้าวนำกันค่ะกินข้าวแลงนำกันเนาะค่ะ สวัสดีค่ะสมาชิกเฮา
ข้าวกับแกงบัวเด้อพี่น้องสวัสดีค่ะ
แกงสายบัว นำกันค่ะว่าต้นเราอั่น เคลียร์หมาน้อยเราอยู่เราไปอาบน้ำอยู่บ่ทันได้มากินนำหมู่ค่ะ จ้า มาเด้อมาเด้อมากินข้าวกับแม่แล้ว มากินข้าวกับแม่มา สวัสดีค่ะ มาเลยค่ะพี่น้องกินข้าวนำกันมา โอ้เป็นจะเป็นสไปเดอร์แมนอยู่ลูกข่อย มันห่อนเด้อลูกอันดามากินข้าวน้ำแม่มาลูกมา
แม่ไปที่นาแม่เด้
พี่จะกินอะไร โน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 
พี่กินหมูไก่
โอเคโอเค กินยังก็กินโลด
ไม่ได้ นี่เดี๋ยว ดู ดู นี่เวลาแมวแมว
โอ้ ยเสียงดัง มาสวัสดีค่ะท่านผู้ชมหรือไปน่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ เอาผ้าอันนี้มันนุ่มๆมากเลยนะนุ่มๆ
อ๋อค่ะมันนุ่มมากเลย แบบ น้ำสายบัว หอมเหมือน
นี่ว่าไปหาบัวมาแกงกินอีกเองว่าเนี่ย
หอมเหมือนนั่นไหม ไปกินหอมเหมือนเคยตู้
แซ่บ
ก็จะเข้าหนาวกับห่อนห่อนกับห่อนที่ดี
อ้าว
ก่อนแล้วลืมเขาแล้วนะ มาไว้เข้มไว้อีหลีเนาะ ไอ้ก่อนแล้วกินเขาไว้พี่น้อง ยิ้มไปแล้วผู้หนึ่งแล้ว
อ้าวทำไม
บอกคุณครูถามว่านอนกลางวันไหม
ไม่นอนกลางวัน
นอนกลางวันจังไดคุณครูว่าไหนคุณครูให้นอนกลางวัน
ก็ พี่เห็นอะไรมาแปะพี่อ่ะ
คุณครูบอกว่าไหนคุณครูไม่อมขวดนม บอก
ใช่
คุณครูมาให้อมขวดนมนอน มันจะเป็นอะไรคะ
มันเป็นลิ้นหนา
มันจะเป็นลิ้นหนา
มีหนอน ใน ลิ้น
อ๋อมีหนอนในลิ้นด้วย
ใช่ โอ้ แต่ต้นทำไมจ้า
จ๋า ฮะ
ทำอะไรจ้าโอ้ย
อิหยังเกาะ
ทำอะไรจ๋า
อ๋ออาบน้ำ
โอ้
ตอนอิ่มแล้วบอก
ก่อนแล้วอิ่มเหรอ
ไม่รวดเร็วทันใจ
สวัสดีครับท่านผู้ชม
เอาบอก สวัสดีสวยๆจ้า กินข้าวน้ำกันเด้
เอาแรงน้ำกันเลยจ้า
อ แล้วก็ล่างอาบน้ำให้หมาเขาก็แล้วครับ
ไม่ได้อ่ะ
แกงสายบัวแซ่บแซ่บเขาบอก
อิหยังล่ะอันดา
อะไรมันหนุนนะผ้าหนู
อะไรมันอยู่ในผ้าหนู
อะไรอ่ะ
แมงกินูน
แม่ แม่กินนู่นบอก
เฮ้ย หนูว่าพาที่หนูกลัว มันมาจากไหนอ่ะ
มาจากบนฟ้า
ผ้าติดไม่กลัว ต้นหยังมาถือกับแม่ง
ไม่ตรงนู้นเหรอที่มันมีนู้นเหรอ
จ้า
ค่ะ
ที่มันมีมาได้ไงอ่ะ
มันบินมา
ว่ามันมีลงไม่ได้มันอยู่ตาย
จ้ามันบินโดนไม่ได้มันถึงตาย
มันบินโดนไม่ได้
มันมีไหม
มันลงมาจากฟ้ามันโดนใช่ไหม
มันออกมาแล้ว
มันจะตาย
มันออกมาแล้วแม่ ตรงนี้น้องๆที่รักของพี่
ก็ดีป่ะเนี่ย
มันบ่แซ่บอ่ะ
มันหยัง
ที่รักของพี่
มันหลายไปบ่ แม่นบ่
ที่ว่าเป็นยังไงบ้าง
มันต้องเอาออกมาถอดแต่ละน้อยเนาะ
ทำไม เด็กๆทอด
ก็สิแย่งกัน
ที่น้องๆที่เขา
ว่าสิแบ่งให้ไปยังอีกไปนำกันเลยอ่ะ
เห็นนะ
ถอดหมด
รสอะไรอ่ะ
ให้เพิ่นก็ว่าเอาน้อยๆ เป็นหยังไรแต่ผู้เดียว มื้อเช้าอันอีกห่อหนึ่งอันลุงหนักเอาใส่ตะกร้าเอารถไปกินมันวะ ว่าแล้วนะจังว่า
แซ่บเด้อห่อน่ะ
แซ่บบ่แกงบัวอ้า
แซ่บจังว่า มาค่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้อันชวนพี่น้องกินข้าวแกงสายบัวสูตรคุณยายนะคะอิ่มไปหนึ่งสองแล้วค่ะ สำหรับคลิปนี้เอาไว้สำหรับคลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะเดี๋ยวสิมีเมนูแซ่บๆยังมาเฮ็ดสู่พี่น้องกินอีกสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เอาอันดาสวัสดีค่ะแม่ลูก
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เออ